โอเคครับ มาถึง example 5 เนาะ สุดท้ายแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ การเขียนเนี่ย การเปลี่ยนธีมบางทีเราจะต้องเปลี่ยนจากหลาย ๆ จุดเนาะเรามีฟอร์มสำหรับการเปลี่ยนธีมแยกต่างหากใช่ไหม หรือเราสามารถจะเปลี่ยนธีมมาจากฟอร์มหลักสมมติอย่างเงี้ย2มี 2 ชุด เราจะต้องเขียนเป็น method นะครับผมนะ method ตัวนี้สามารถที่จะเรียกใช้งานได้จากหลายจุด นะเราต้องเขียนเป็น method ในภาษา C# แต่ในภาษา VB เราเรียกว่าเป็น sub procedure นะครับ เนี่ยเราเรียกว่าเขียนเป็น sub โปรแกรมย่อยนะครับผม วิธีการก็พิมพ์ชื่อโปรแกรมย่อยของเราไปเลย ผมตั้งชื่อว่า change theme โดยต้องการพารามิเตอร์ในวงเล็บ 1 ตัวคือ theme switch เป็นแบบ boolean ก็คือ dot checked ก็คือมีการเป็นค่า true กับ false นะครับผม ต่อไปนะครับ มันจะมี error เราก็ต้องมาตรงนี้เห็นไหมนำเมาส์ไปชี้เนี่ย เราต้องเป็น generate ตัว sub procedure ตัวนี้ กดตรง show potential fix นะครับ แล้วก็ generate method เห็นไหม ปึ๊บ method กับ sub procedure คืออันเดียวกันเนาะ เพียงแต่ว่าในแต่ละภาษาเรียกต่างกันนิดหน่อย แตกต่างกันแค่ชื่อเรียกนะครับ C# เรียก method VB เรียก sub procedure เนาะโอเค ตรงนี้เขา generate method ให้เราหรือ sub procedure แล้ว method ตัวนี้ใช้สำหรับการเปลี่ยนธีมเนาะ checked ตัวนี้มันยาวไปผมเปลี่ยนเป็นสั้นๆ b นะ boolean เนาะ เดี๋ยวจะเลื่อนโค้ดขึ้นไปนะ ประมาณนี้ ผมจะประยุกต์ใช้งานตัว if operator นะ เพราะว่าผมชอบที่มันสั้นนะครับผม เพราะว่ามันใช้แทน if else statement ได้ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าผมจะ copy code จาก if operator ด้านบนได้หรือไม่ if operator ตรงนี้เนี่ย example 3ผมจะ copy ทั้งบรรทัดได้ไหมนี่ ผมใช้ประโยชน์จากการ copy ได้เลย เพราะว่าเราพิมพ์มาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ซ้ำปึ๊บ ยกเลิกการคอมเมนต์เลือกทั้งหมด แล้วก็นำตัว single quote ด้านหน้าออกนะหรือกดตัวนี้ก็ได้ uncomment the selected line ปึ๊บนะเรียบร้อย นี่เราก็แค่มาเปลี่ยนในส่วนของตัวเงื่อนไขหรือ expression ตัวแรกตรงนี้เป็น b เนี่ย b คือ boolean ตัวนี้นะครับ แล้วก็จัดระเบียบโค้ดแบบนี้นะ ในส่วนของ theme switch ก็เหมือนกันนะนี่ expression แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว parameter แทนนะ parameter b พิมพ์ไปเลย b ตรงนี้อาจจะต้องสลับกันนิดนึง light dark เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะต้องสลับค่าอย่างไรนะ เวลาทดสอบเนี่ย เมื่อเราเปิดปิดสวิตช์แล้วเนี่ย เราจะมาดูค่าว่ามัน work ไหมนะครับ save ก่อน แล้ว start เนี่ยตรงนี้มันเป็น light mode ถ้าผมปิดเนี่ยปึ๊บ สังเกตว่าข้อความไม่เปลี่ยน แต่ธีมเปลี่ยนไปแล้วแสดงว่า มีอะไรผิดพลาดตรง text ตรงนี้นี่ text ตรงนี้เนี่ยเปิด เห็นไหมมันสลับกันอยู่ นี่โปรแกรมเมอร์พอเห็นแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่าเงื่อนไขมันผิดนะครับ ตัวค่า true กับ false มันผิดตรงนี้เนี่ย ก็ต้องสลับกันเป็นเอา light มาวางข้างหน้า นำ dark ไปไว้ข้างหลัง แบบนี้เห็นไหม แค่นี้เองแล้วลองทดสอบดูว่า work ไหม ตอนนี้เป็น light mode ข้อความ light mode light theme ถูกต้องพอปิดจะต้องเป็น dark mode dark theme เปิดเป็น light theme light mode นี่ถ้าเป็นแบบนี้ โค้ดของเรา work แล้วนะครับผมนะ แค่นี้เองนะครับผม อันนี้ในส่วนของการเปลี่ยนธีมของโปรแกรมเนี่ย ผมสอนหลายวิธีเนาะตั้งแต่วิธีที่ 1 2 3 4 แล้วก็วิธีที่ 5 การเขียน sub procedure นะครับ ในการเขียนโปรแกรมจริงๆเนี่ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนธีมจากหลายจุดดังนั้นผมจึงมาแนะนำ วิธีสุดท้ายให้ด้วย เราจะต้องเปลี่ยนเขียนเป็น sub procedure เป็นแบบ public ด้วยนะเราจะต้องเขียนตัวเนี้ย เก็บไว้ในโมดูลไม่ใช่ private จะต้องเป็นแบบ public ที่จะสามารถเรียกใช้งานได้ทุกจุดจากโปรแกรมนะครับเราจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้ sub procedure นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยสอนไว้แล้วนะใน หลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนา Modern Desktop App แบบมืออาชีพเนาะก็สอนการ เปลี่ยนธีมการบันทึกธีมการ ตั้งค่าอะไรต่างๆของโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็สามารถที่จะไปดูได้ในโปรไฟล์ของผู้สอนนะครับผม โอเคครับอันนี้ การเปลี่ยนธีม ก็ work แล้วนะครับผมมี ตัวอย่าง 5 ตัวอย่างให้เราดูนะเนี่ยแค่เราคลิกเปิดปิดเนี่ยมีตั้ง 5 ตัวอย่างเนาะ ก็โปรแกรมเมอร์ไปประยุกต์ใช้เอาเองนะครับผม สำหรับเลคเชอร์นี้ก็ ขอบคุณมากครับ